สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทียม green tree ครับวันนี้เราจะมาแนะนำที่การเสียบยอดโกสนนะครับซึ่งเปลี่ยนสายพันธุ์ โกสนอย่างง่ายๆทำอย่างไรไปชมกันเลยครับ ครับวันนี้เราก็จะมาเสียบยอดโกสนนะครับ เพื่อเปลี่ยนสายพันธุ์ใหม่นะครับ ก็เราจะนำสายพันธุ์ที่เราชอบนะครับ มาใส่กับต้นตอที่เรามีอยู่นะครับ อุปกรณ์ในการเสียบยอดโกสนนะครับ ก็มีนะครับพลาสติกพันตานะครับ พันต้นไม้ นะครับพลาสติกนี้ก็ซื้อได้ตามร้านเกษตรทั่วไป นะครับ แล้วก็ มีดสำหรับไว้ปาด นะครับ มีด แล้วก็ถุงนะครับไว้อบเพื่อลดการคายน้ำแล้วก็เชือก นะครับ แล้วก็กรรไกรนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะใช้ ตอของต้นโกสน ต้นนางพิมพ์นะครับหรือเรียกกันอีกชื่อว่าเจ้าโลกนะครับ เราจะนำต้นนี้มาเป็นต้นตอ ซึ่ง เรา ไม่ชอบและเพราะว่ามัน สีสันอาจจะไม่สวยนะครับ แต่ว่าตอ ยัง อ่อนแล้วก็พอที่จะใช้เสียบยอดได้เราก็นำมาใช้ ตอนแรกเราก็นำตอมาแต่งก่อนครับ แต่งกิ่งที่ส่วนเกินออกเลยครับ ตัดนี้เลย แล้วก็ไม่ต้องสูงมากนะครับ แล้วก็ตัดออก ตัดไปเลยครับ ให้เหลืออย่างนี้เลย ให้เหลือตอด้วนๆอย่างนี้เลยครับ เสร็จแล้วเราจะเอาตอลูกไม้เอายอดลูกไม้นะครับ ยอดลูกไม้ต้น นี้ครับ แล้วก็ทำการตัดยอดมาเลยครับ พอมันยาวเกินไปเราก็สามารถที่จะ ตัดเพื่อให้มันแตกใหม่ ไม่งั้นฟอร์มก็จะไม่สวย นะก็จะยาวเกิน เราก็จะใช้ยอดลูกไม้ต้นนี้เอามาติด แล้วก็ ตัดยอดเลย ตัดประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรา จะให้สั้นลงหรือว่าอยากได้เตี้ยประมาณไหนแล้วก็เล็มออกทีหลังได้นะครับ เสร็จแล้วเราได้ยอด ของโกสนต้นนี้มาแล้ว เราก็ ทำการตัดใบออกครับ อันนี้เราจะใบออกหมดเลยนะครับ ตัดหมดเลยก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการ มาผ่าตอเลยครับ ผ่าตอ แล้วก็กะนะครับกึ่งกลางเลยก็ได้ครับ แล้วก็ผ่าลงไป ประมาณสัก 2-3 เซนนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็วัดสักหน่อยนะครับ เพื่อจะได้ไม่เกินยาวเกินไป เสร็จแล้วก็มาปาดเป็นรูปปากฉลาม นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการเสียบลงไปที่ตอเลยครับ นี่ อันนี้ที่เราผ่าไว้เราก็จะเสียบไป เสียบ สองข้างนะครับ จะให้ชิดด้านใดด้านหนึ่งก็ได้ ชิดด้านนี้ก็ได้ หรือว่าชิดด้านนี้ก็ได้ แต่ต้องชิดด้านใดด้านหนึ่ง ให้เปลือกสนิทแล้วก็ ประสานกันให้สนิท กับแผลที่เรา ผ่าไว้อย่างนี้ นี้ ครับ เสร็จแล้ว เราก็ทำการ พันด้วยพลาสติก ทำจากด้านล่างขึ้นด้านบนก็ได้ พันให้มิดแผลเลยครับ อันนี้ก็ ขั้นตอนเดียวกับการเสียบยอดกุหลาบเหมือนกัน ก็สามารถจะใช้กับโกสนก็ได้และไม้อื่นๆได้อีกหลายอย่างนะครับ นี่เราก็พันไป ให้ สนิทเลยให้มิดแผลเลยนะครับ ก็พันลง ส่วนพลาสติกตัวนี้นะครับ เราเมื่อตึงแล้วนะครับ เราไม่ต้อง ไปเผื่อหางผูก เราดึงให้ตึงนะครับ ดึงให้ตึง แล้วก็เด็ดให้ขาด มันจะรัดตัวมันเองครับ จะอยู่เลย มันจะรัดตัวมันเอง โดยไม่ต้องเราไม่ต้องไปผูก นะครับ เมื่อเสร็จขั้นตอนนี้ นะครับ ก็ การเอาถุงมา กบยอดไว้นะครับ เพื่อ ลดการคายน้ำของยอดนะครับ แล้วก็ รอการแตก แล้วก็ค่อยดู เอาไว้ในที่ ร่ม ลำไรได้นะครับ อย่า ตั้งกลางแดด จัดจัดมากจนเกินไปนะครับ อย่าทำให้ ไหม้ได้ ครับก็ผูกให้แน่น วิธีนี้เป็นวิธีที่ สะดวกที่สุดแล้วก็ อาจจะได้ต้นใหม่ที่ เร็วที่สุดอันนี้ก็เสร็จขั้นตอนในการ เสียบยอดโกสน นะครับ ก็ ลองให้เพื่อนๆไปลองทำดูนะครับ เป็นวิธีที่ ง่ายๆ แล้วก็สามารถทำได้ทุกคนนะครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงจะ มีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ชอบต้นไม้นะครับ วันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม นะครับ แล้วก็ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ